สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวแล้วก็ขายของกันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกับข้าวกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราได้เริ่มทำไปนิดนึงแล้วนะคะ เฮ็ดนู่นนี่นั่นไปค่ะ นี่ผัดเส้นของเรานะ แกงกะทิของเฮาค่ะมื้อเจ้า เหมือนเดิมนะคะ กับข้าวแต่ละวันเราจะมีแกงกะทิค่ะ และผัดเส้นนะคะ Tack, tack.
Tack, tack.
Hej då.
Hej då.
อันนี้เนื้อของเรานะคะมื้อเจ้า ใส่ไปหมดเลยค่ะ เนื้อกันนะคะ หยอดน้ำลงไปเพื่อเลือกเร่งความเร็วของไฟที่เขาเคยเฮ็ดนะคะเพื่อนๆ แอนจะไม่ผัดเผ็ดนะคะ รสจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ผัดเนื้อของเรานะ ออกไปปิดประตูมาค่ะเพื่อนๆ ลมค่ะ ลมค่ะ อันนี้คือถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาของเฮ้านี่ สิเป็นน่ะนึ่งแล้วเอามาแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ แอนก็ไม่รู้ว่า เป็นนั่นนะ เป็นยังไงนะคะ แอนพูดไปตามที่เขาเขียนไว้นะคะ เขาบอก ถั่วลันเตานึ่ง แล้วก็เอามา แช่แข็งนะแม่มื้อเจ้า เห็นไหม แกงกะทิของเฮาก็เข้มข้นคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แสงแดดเขาวันนะ เขาโทรศัพท์ค่ะ อากาศออกจะหนาวมากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็มีแดดค่ะ กระหายน้ำมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงหม้อนี้กันเลยนะคะ นี่น้ำตาลนะคะพวกเจ้า สไตล์เราจะเหมือนเดิมไหม บีบเอาเนาะค่ะ น้ำมันหอยเนาะ อุ้ย หมดค่ะ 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 สงสัยสิได้ตักนะคะ เดี๋ยวแอนสิไปเอากระปุกใหม่มาค่ะ เราตักเอาที่อันนะ ตรงนี้ก่อนเลยนะ นี่ค่ะ แอนขอชิม อุ้ย หม้อนี้ก่อนสิ เป๊ะเวอร์ค่ะ เป๊ะเวอร์นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ กระทะนี่ ตรงนี้เวลาที่เรายกหนักๆแบบนี้น่ะ หูหม่องนี้มันสิสีกค่ะหมู่เจ้า เฮาถึงต้องใส่ตัวซอยนะคะ โจมช่วยแบบนี้ค่ะ เพื่อสิได้ แบบว่ามันสิได้ประหยัดหม้อกระทะเฮานำนะคะ เพื่อไม่ให้เขาฉีกง่ายอะไรแบบนี้นะคะหมู่เจ้า ถ้าอันไหนพอประหยัดได้ เฮาก็สิประหยัดนะแม่ค่ะ เหมือนอย่างที่แอนว่าไว้ เพราะว่าถ้ามันขาด มันฉีกแบบนี้ แอนก็เสียดายค่ะ เพราะว่าแอนนั่นนะ เอามาจากไทยนะคะหมู่เจ้า มันหักจั่งซี้มันกะวุ่นวายแน่จั่งซี้ ถ้ามันหมดจั่งซี้แม่หมู่เจ้า ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าดูจากลักษณะสีสันนี่ สิจืดแน่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ อันนี้ยังก่ออันนะ ไม่ชินแบบนี้ต้องชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เลยเหมือนแอน เพราะว่า แต่แอนน่ะ แอนรู้สึกว่าแอนสิจำสีสันเพิ่นได้อยู่ค่ะ อุ้ย เห็นไหม พอได้แบบนี้นะ สุดท้ายเราใส่อันผักหอมหั่นลงไปค่ะ อันนี้หอมหั่นของเรานะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ เราใส่ลงไปแบบนี้แล้วนะ เราคนแบบบ่ต้องให้เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าผักหน่อไม้ เนื้อเขาสุกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปิดไฟได้ค่ะ เราต้นหอมนี่เราใส่เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม สีสันค่ะ สีสันยังน่ากินเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม สีสวยเป๊ะเวอร์ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเทกันนะคะ เรียบร้อยไปอีกชนิดหนึ่งอาหารค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแอนขายอาหารต่อสักนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ